มันจะตัดด้วยนะต้องตาเราจะมีตานี้กับตานี้สองตา
นู่นค่ะ ตรงนี้เราก็จะตัดหญ้านู่นนู่นนู่นตัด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 ไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดหญ้าให้พ่อสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
ฝั่งนี้ขุดมา 11,000
ก็มาพบกันอีกเช่นเคยจริงๆเราก็จะไม่มาอยู่แล้วนะคะ
ฝั่งนี้11,000 ขุดมาตั้งครึ่งสาย
ทุกคน แต่ว่าวันนี้พ่อบอกว่าให้มาตัดหญ้าก็เลยต้องมาตัดหญ้าที่นา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าที่นาเราปลูกอะไรบ้าง แล้วพ่อทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูตั้งแต่เข้ามานะคะว่าเป็นยังไงเข้ามาก็จะเจอกับนี่เลย น้องตะไคร้พ่อก็จะปลูกไว้เป็นแถวยาวอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่พ่อทำไว้ ก็จะเป็นเนินขึ้นมานั่นพ่อรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะทุกคน พ่ออันนี้เขาเรียกว่าแปลงอะไร มีฟักทองแล้วก็แตงนะคะทุกคน
ฟักทองแตงอันนี้ก็ต่อไปก็จะมีหอยขมพวกกบพวกเก็บมันก็จะมาเรื่อยๆเนี่ย
อาจจะมีหอยขมนะคะทุกคน หอยขมตรงนี้ก็จะเป็นสระใหญ่เอาไว้เลี้ยงปลา ส่วนมากทางนี้จะเป็นแปลงผักนะคะทุกคน ก็จะมีต้นกล้วย มีมะพร้าว มีตะไคร้ ต้นมะละกอ ส้มเอออันนี้พริก
นี่คือแปลง
อันนี้น้องพริก พ่อบอกว่าเพิ่งจะเริ่มทำนะคะทุกคน ยังไม่เสร็จเท่าไหร่
มันก็จะมีครบวงจรนะของมีไร่นาส่วนผสม1 ไร่1 ไร่ครึ่ง1 ไร่1 ไร่กับอีกครึ่งนั่นก็คือแปลงนาถ่ายไปที่ไถนานั่นคือแปลงนา
ทางโน้นก็จะเป็นแปลงนาไปอีกนู่
ฝั่งนู้นก็ถ่าย อันนู้นก็จะเป็นแปลงนา
นเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะทุกคน
มะละกอพันเตี้ยเพิ่งลงไป
เจ้าปลูกพริกใกล้ๆกับต้นอันนี้วะพ่อ อันนี้เด้อันนี้ก็คือกันบ่
อันนี้พริกหมดนี่คือแปลงพริกทั้งหมด
อันนี้แปลงพริกทั้งหมดนะคะทุกคน
สุดโนนแปลงพริก อันนั้นก็จะเป็นขี้เหล็กขี้เหล็กไปสุดถึงโพนนั่น
อันนี้ก็จะเป็นแปลงขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็จะยาวแถวยาวแบบนี้ อันนี้ก็บ่อปลาดุกนะคะทุกคน เอาละสระใหญ่เด้
สายใหญ่จะเป็นบ่อ
อ๋อสระใหญ่เป็นบ่อปลานิล อันนี้สระนี้ก็จะเป็นบ่อปลาดุก
ปลานิลปลาสลิด
ปลานิล ปลาขาว ปลาสลิด อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะคะทุกคน
จ้างเขามาช่วยสองคน
เราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสวนครัวเท่าไหร่นะคะทุกคน ซึ่งเราต้องถามพ่อตลอด ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนา นี่ ตรงนี้ไงคะที่เราจะต้องตัดหญ้ากัน ก็ตัดไปฮอดพูน ฮอดพี่ ตรงนี้รู้สึกว่าพ่อน่าจะทำเป็นกระไดหรือเปล่า ขึ้นไปก็จะเป็นต้นกล้วย ตรงนี้ก็จะเป็น กระต๊อบของเรา กระต๊อบน้อยๆ เนี่ยค่ะ ก็จะสิ้นสุดแค่นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ทำนาปลูกข้าว แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่ปลูกข้าว ที่กระต๊อบนี่ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะทุกคน นี่ดูไป ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ หลังจากนี้ก็จะเป็นแปลงผักไปเลยนะคะทุกคน ซึ่งพ่อก็ทำกับแม่นะคะ วันนี้แม่ไม่มา แม่ไปขายของ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกข้าว ปลูกข้าว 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 ไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยพ่อแล้ว ยายมาแล้ว ยายมาทำกับข้าวให้กิน
2-3 วันล้อมรั้วก็ไม่ใช่ ล้อมไม่ง่ายนะ คลองมาแต่นี้10,000แต่นู้น 30,000ข้างหน้านี่แสน ถึงว่าลูกช่วยตังมาเนี่ยแม่ไปไหนเราเอามาลงที่นี่ทำที่นี่บางทีก็ ลูกก็ช่วยคอยเสริมนะทีนี้ ลูกเสริมก็แม่ไปกินเหล้าก็เบียร์เบอร์
ไม่มีตังค่ะ ไม่ปล่อยน้ำใส่ไอ้นี่บ่
ปล่อยไม่ได้น้ำยังไม่มี
น้ำยังไม่มี
น้ำเจาะไม่ได้ที่นี่มันเค็ม
อ๋อน้ำเค็ม
เจาะไม่ได้เราจำเป็นเราต้องรอน้ำดูทำรางน้ำเนี่ยเอาแม่ทั้งน้ำฝนปล่อยลงสระอีกหน่อยน้ำก็จะมาตรงนี้
อ๋อที่พ่อยังไม่ใส่น้ำเพราะว่าน้ำมันเค็มบ่
เรารอน้ำฝนอย่างเดียวนี่อันนี้น้ำ
รอน้ำฝนนะคะทุกคนอีพ่อเรารอน้ำฝน
เพราะว่าเราไม่สามารถเจาะได้บริเวณนี้เจาะลงไปลึกไม่ได้เค็มหมด
เลยยังไม่ได้ใส่อ่าง ทำไมถ้าน้ำเค็มแล้วปลามันจะตายอ่ะพ่อ
สระ 100 เมตร ก็มันเค็มไงมันไม่สามารถมาทำอย่างอื่นได้ทีนี้ถ้าคือน้ำฝนมาพร้อม สามารถปล่อยปลาตัวนี้ยังไม่ปล่อยเพราะอะไรกลัวน้ำมันแห้งหน้าแล้ง ถ้าน้ำมันเข้ามาเราก็จะ ทำการทำทุกอย่าง
ไปดูยายเด้อนายให้กับข้าวพาไปดูยายกันนะคะยายทำกับข้าว วันนี้ยายบอกว่ายายจะทำแกงอ่อม เอาใจลูกอยู่ จ้างพ่อเลี้ยงแมวน้ำเหลือ
น้านั่นน่ะ
ทำกับข้าวแบบทุ่งนา
อืม
บรรยากาศมันดีเนาะแม่ แม่จะตำปะกอน้ำบ่
ตำด้วยกินบ่ไม่ย้ายสิตำ
กิน
เห็นไหมโอ้น้ำก็อ้อมไก่จักหน่อย
น้ำหมักคุณภาพแบบธรรมชาตินะ สูตรของเราคือใช้แบบธรรมชาติ
กินมันคือซีอิ๊วแหละ
เราก็ใช้น้ำหมักเราใช้แบบธรรมชาติ ใช้ผัก มาไว้รดต้นมะพร้าวต้นไม้ใหญ่ นี่คือน้ำหมักแบบเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี
อันนี้น้ำหมักเหรอบอก
อันนี้คือเราใช้แบบปุ๋ยทำ แบบธรรมชาติเลย
น้ำหมักนี่มันผสมอะไรบ้าง
ผสมผักหลายอย่างทุกชนิดแล้วนะมีน้ำตาลมีผักมีทั้งสามอย่าง ต้นไม้ทุกต้นเราจะไม่ใช้สารเคมีกรอบอยู่เพราะว่าดินมันกำลัง
มันนั่น
อยู่
กับข้า
ครับดินกำลัง
ว่าจะ
ว
เหยียบลงเลย
ไปซื้อเมื่อเช้านี้มันปลาร้ามันหลายหมื่นแล้วล่ะเดี๋ยวจะไปล้างมัน
ในอีกน้อยแล้ว มีแห้งใจอยู่ในฝนตกสองมือนี่มีแห้งหน้าสุนิสาผลประเมินเวลาผลนายตีว่าเนี่ยเดือนละ70,000ป่ามันก็ได้หลายเดือนละ 70,000
เป็นไง จืดไหมเค็มไหม ไม่ใส่
วันอาทิตย์นี้ที่เฮ็ดตอนนี้แม่ที่เฮ็ดมันนี่
แม่ยังอ่อง
คือว่าตัดให้มันโป่งเด็กๆกันตัดหญ้าขายตัดไปตั้ง4-5 ต้นแปลนเบิด
โอ้ต้นไม้
เปลี่ยนน้ำมันแป๊บค่ะทุกคน ตัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง เติมน้ำมัน น้ำมันเสร็จแล้วก็ต้องเติมออโต้รูป เติมออโต้รูปไปแค่นิดเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะเป็นควัน เติมออโต้รูปไปประมาณครึ่งฝา ต้องพักเครื่องมันก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องมันร้อน เดี๋ยวมันจะน็อก แดดร้อนมากวันนี้ เมื่อวานแทบไม่มีแดดเลย พอมาตัดหญ้าให้พ่อแป๊บเดียว แดดมาเลย สวรรค์ช่างเป็นใจยิ่งนักอ๋อเจ้า แต่ก่อนเราไปตัดหญ้าไม่เป็นนะคะทุกคน แต่ว่าพอได้มาเป็นทหาร เราได้มาอยู่ทหาร ผู้หญิงเขาก็ให้ตัดหญ้านะคะ แต่ว่าตัดหญ้าทำอะไรทำความสะอาดอะไรนี่ผู้หญิงก็คือต้องทำเป็นทุกคนนะคะ ฉะนั้น พ่อมีลูกสาว เราจะเป็นทุกอย่างให้พ่อค่ะ เป็นทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวในเวลาเดียวกัน แต่เป็นพ่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นได้แค่ลูกค่ะ พี่พ่อ น้ำมันคือเอามาหน่อยเนี่ย ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปตัดหญ้ากันต่อ ตอนนี้เราก็จะตัดเรื่อยๆนะคะ ไปตัดหญ้ากันต่อค่ะทุกคน นู่น พ่อแกไปตักน้ำนี่แกขี่รถสามล้อมาแล้วก็ไปตักน้ำอยู่ตรงนู้นคลองนู่น แถวๆนู้นนะเพื่อเอามาใส่ ทุ่งนานะคะ พักหายเมื่อยกันนะคะแล้วเอาไปตัดต่อ เจอกันอีกทีที่บ้านนะคะทุกคน เพราะว่า แบตจะหมดแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับVlog one day วันไปนากับพ่อ คนก็ได้ดูไปแล้วว่านาเรานั้นเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันยังไม่เสร็จขนาดนั้นนะคะทุกคน มันก็ยังเหลืออีก เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะเริ่มทำผักมันก็เลยแบบว่ายังต้นเล็กๆอยู่ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าพอทำเสร็จแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ก็รอฝนตก ถ้าฝนตกแล้ว น้ำในอ่างอย่างนี้มันก็จะแบบว่าจะได้ปล่อยปลาลงได้ ถ้าทุกคนอยากให้เราทำคลิปแนวไหน หรืออยากให้เราไปทำอะไร หรือยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนขออนุญาตไปอาบน้ำเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บาย พี่เทน มีบุญมาบ๊ายบายพี่ๆนะคะมีบุญบ๊ายบาย มีบุญตา มีบุญปิดกล้องให้แม่หน่อยสิ เจอกันคลิปใหม่ครับ